70มันรอดมาได้ไงจานนี้ อย่าไปอยู่ เว้นระยะห่างนะครับเพราะว่าเราต้องใส่ใจนะครับเรื่องระยะห่างนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะเป็น
ไม่แจกเอาไปชูทุกโต๊ะเลย
นะครับ
ไปเลยไปรับ รับข้างหน้า
นะครับบาดเจ็บตรง ยายยกข้าวด้วยนะครับ นี่นะครับครอบครัวของท่านสจ.สมควรนะครับที่ด้วยนะครับว่าเรามีกี่ใบนะครับเขาเข้าไปจำนวนถุงที่เรามีบัตรนะครับ เอาขนมปังมาแจกด้วยนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่าน หรือว่าเรียกกันว่า social distancing นะครับก็คือรักษาระยะห่างนะครับโดยการยื่นมือไปข้างหน้าเนี่ยก็จะ1 เมตรพอดี
นะครับ ตอนนี้หมู่หนึ่งเป็นระเบียบมากครับต้องขอขอบคุณมากเลยเจ้าหน้าที่คณะทำงานที่เตรียมเขาจะมาติดเราเราต้องดูแลตัวเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น มีข้าวสารน้ำนะครับ
เพียงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับจะปล่อยท่านมาทีละ10 20 30นะครับ
เช้านี้นะครับที่คลองตำหรุไป
พระเอกในหัวใจเธอนะครับท่านสสเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่ารักษาระยะห่างนะครับรักษาระยะห่างด้วยนะครับ ถ้าท่านนะครับมีกฎมีระ
มีจิตศรัทธาเป็นผู้ใจบุญนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านโจ๊กมากๆเลยนะครับ ท่านก็โอนเงินมาให้ตลอดนะครับเวลาผมมีงานบุญก็ส่งไลน์ปุ๊บแกก็จะโอนเงินมา
นะครับในการที่มาเยียวยาพี่น้องประชาชน เราอยากให้เป็นกำลังใจแก่ท่าน ที่จะประสานทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคุณสุภกิจจิตมาศนะครับหรือซอยเอของเรานะครับนำข้าวสารนะครับ ร่วมกิจกับทุกภาคส่วนนะครับ จะเป็นผักผลไม้นะครับไข่หรือว่าน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับ ช่วยเยียวยาในช่วงโควิดนี้ให้เราผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ด้านนอก
ครับ นะครับเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับเว้นระยะห่างนิดนึงช้าๆ
โดยเฉพาะวันนี้นะเสียกิจนะครับเสียกิจคุณเอ๋นะครับสจสมควรอังคณาวินสจศรีจตุพงศ์นะครับ นายกตวงทิพย์ แล้วก็ ท่านนายกฉัตรชัย ท่านรองอุ๋ยรองเสือ นะครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองไม้แดง แล้วก็ท่านสทบ้านสวนอีกหลายหลายท่าน นะครับแล้วก็คุณนายต่อยนะครับท่านกำนันตั้มกำนันพงศกร และมีใครอีกนะคุณนายท่านรองผู้การนะครับจากสระแก้วก็มานะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านไม่รู้ว่าใครยังเดินไปไม่ทั่วถึง นะครับผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลหนอง นะครับเราเป็นเปรียบเสมือนคนหนองไม้แดงต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณนายต่อย ท่านสจสมควรนะครับก็เสียกิจแห่งกิจการยางนะท่านผอทั้งรถเลยยกถวายทั้งรถเลยโอเคครับสาธุ นะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับได้
ผู้ ร่วมบริจาคทุกท่าน ก็การที่เราทาน ก็เห็นในไลน์แล้วว่า ได้อยู่ดีกินดีแล้วก็ เราทำบุญ ใช้ในการ สืบต่ออายุให้ยืนยาวต่อไปแล้วก็ การที่เราได้ร่วมกันถวาย ข้าวปลาพุทเทปสนานังทักขินายมุตเลอาเคธรรมเมปสนานังบุญยักษ์เทมุตเล